ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมาเพ้นเล็บกันเนี่ย ผู้หญิงกับความสวยก็เป็นอะไรที่เป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเพ้นเล็บเนี่ยเราก็จะต้องมาดูแลเรื่องของสุขภาพเล็บของเราก่อนนะคะ เราวิธีการตัดเล็บนะคะก็คือตัดให้โค้งโค้งตามแบบรอยเล็บของเราอะค่ะ แต่ว่าไม่ควรจะตัดให้สั้นมากนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการตัดเล็บก็คือหลังการอาบน้ำหรือไม่ก็หลังการล้างจานนะคะ แล้วก็วิธีการตะไบเล็บเนี่ยค่ะก็คือ ต้องตะไบจากจากขอบข้างนอกเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็เวลาตะไบเล็บเนี่ยก็ ต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่งั้นเล็บของเราก็จะฉีกแล้วก็เป็นรอยไม่เรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนอาหารที่จะใช้บำบำรุงเล็บนะคะ ก็คือเป็นพวกผักผลไม้แล้วก็อาหารที่มีแคลเซียมสูงนะคะ ก็จะช่วยให้เล็บของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ ค่ะ เมื่อก่อนนะคะ การเพ้นเล็บก็จะมีแบบเป็นเฉพาะวิธีการวาดนะคะ แต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์ให้เราเยอะแยะนะคะพี่ป้อง ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการทำเล็บแบบง่ายๆที่ว่าทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ในการทำเล็บนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่ถนัดในการวาดเนี่ยค่ะ ก็ใช้วิธีการทาแล้วก็อาจจะซื้อพวกเป็นลายผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าในหาดใหญ่จะหาซื้อค่อนข้างยากหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปทำไปทำที่ร้านเนี่ยก็จะราคาประมาณ สองร้อย บาท หรือไม่ก็ สองร้อยห้าสิบ แต่ว่าถ้าเราซื้อมาเองเนี่ยค่ะ สามอันเนี้ยร้อยหนึ่งแล้วก็ทำได้ประมาณเป็นสิบเป็นสิบครั้งเลยอะค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับการวิธีการที่จะติดติดผลไม้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทาทาสีรองพื้นไปก่อน แล้วก็ กาวที่ใช้ติดพวกผลไม้อะไรพวกที่เป็นแบบว่ารูปที่เราซื้อมาเนี่ยค่ะ ก็อาจจะใช้กาวที่ติดเล็บก็ได้หรือว่า ใช้กาวพวกกาวที่เราติดขนตาที่เราถ้าเกิดว่าเรามีอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องจะซื้อไม่ต้องการจะซื้อเพิ่ม ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีสมัยนี้ค่ะ ก็อาจจะมีแบบ ถ้าเกิดว่าอยากจะเพ้นด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ถนัดในการวาดก็อาจจะใช้พวกที่ใช้เป็นตัวปั๊ม ใช้แบบวิธีการจุ่มสี แล้วก็นำมานำมาปั๊มบนเล็บที่เราทารองพื้นไว้แล้วค่ะ ค่ะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าใครที่ว่า เดี๋ยวนี้นะคะก็จะมีพวกสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ลายสวยๆ ถ้าเกิดว่า
นั่งถ่ายภาพก็ได้
สามารถหาซื้อหาซื้อได้ตามทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเหมือนบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดเองเราทาสีพอสีแห้งแล้วเราติด
อันนี้เราให้เอา วิทยากรขึ้นจอเลยไหม
เวลาเราไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ ผ่านไปสองวันมันก็จะหลุด แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันอยู่ได้นานๆก็คือทาสีลงไปก่อน แล้วก็ไม่ต้องรอให้สีแห้งก็ติดสติกเกอร์ลงไปเลยค่ะ อย่างเงี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะค่อนข้างจะทนหน่อยค่ะ แล้วก็สำหรับ การทาเล็บนะคะ บางคนก็อาจจะสงสัยว่าพอทาเล็บไปเนี่ย ทำไมเล็บมันถึงเหลือง ทุกคนก็ค่อนข้างจะเป็นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าทาเล็บนานๆไปก็จะเหลือง มันจะมีเทคนิคก็คือว่าทาเนี่ยอาทิตย์นึงก็ทาประมาณ สี่ห้าวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล้างถ้าเกิดว่าล้างแล้วก็เว้นไปวันสองวันแล้วก็ให้เล็บได้พักผ่อนแล้วก็ทาใหม่ก็จะ ก็จะก็จะไม่เล็บก็จะไม่เหลืองค่ะหรือไม่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเล็บเหลืองแล้วก็อยากจะแบบบางครั้งคือต้องรอให้มันยาวไปก่อนแล้วก็ตัดใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าไม่อยากจะรอเนี่ยก็มันจะมีน้ำยาค่ะแบบทาแล้วก็ช่วยแบบให้ลอกเล็บแล้วก็จะใช้แบบมันจะคล้ายๆกระดาษทรายนะคะเอามาถูเล็บข้างบนที่เหลืองออกค่ะ เล็บก็จะสะอาดเหมือนเดิมค่ะคราวนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพ้นเล็บแบบง่ายๆที่เราสามารถทำด้วยตัวเองได้ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะคะในกล่องเนี่ยค่ะก็จะมีไม้จิ้มฟัน เดี๋ยวลายแรกที่จะสอนก็คือลายดอกไม้นะคะแล้วก็ในกล่องอุปกรณ์เนี่ยค่ะก็จะมีแผ่นแผ่นพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เราใช้เอาไว้รองสีนะคะเพราะว่าที่วันนี้ที่ให้ทำด้วยไม้จิ้มฟันก็เพราะว่าการที่จะเพ้นด้วยพู่กันแล้วก็ใช้ถ้าใช้พู่กันเนี่ยก็จะต้องใช้สีพวกสีอะคริลิกหรือไม่ก็ถ้าจะใช้น้ำยาทาเล็บเนี่ยก็คือว่าต้องต้องแบบชำนาญชำนาญหน่อยค่ะเพราะว่าน้ำยาทาเล็บเนี่ยมันจะ มันจะไม่ได้แบบว่า สีมันก็จะแบบว่าเหนียวหน่อยนะคะมันจะไม่ได้แบบว่า เป็นน้ำหมึกธรรมดาแบบแบบสีนะคะค่ะ เราลองมา ขอพี่พี่ปานะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการ เพ้นรูปดอกไม้ก่อนนะคะ ค่ะตอนแรกนะคะก็ทาสีก็เลือกเลือกสีที่ชอบนะคะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ก็ใช้ขออนุญาตไม่ใช้ไม้นะคะ ก็ใช้สีที่เราที่เราเลือกอะค่ะหยดลงไปบนแผ่นพลาสติก แนะนำให้ให้ใช้จากด้านมุมนอกนะคะเพราะว่าเวลาที่เราหยดสีถัดๆไปเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่เลอะมือของเราเอง หยดลงไปแบบ หยดลงไปให้ ค่ะ หยดสีลงไปบนเนี้ยนะคะแล้วก็ไม้จิ้มฟันเนี่ยค่ะมันจะมีสองสองฝั่งเราก็จะตัดออกฝั่งหนึ่งให้มันไม่ไม่ต้องแหลมมากค่ะแล้วก็เราก็จะมาใช้จุ่มสี
มือหรือคากิอะ ไม่เห็นที่เล็บใกล้ๆอะ
โอเคค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการเพ้นลายดอกไม้ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ เริ่มจากหยดสีลงไปในแผ่นพลาสติกนี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ บีบสีมันเริ่มเหนียวแล้วค่ะ เพราะว่าสีทาเล็บมันจะ มันจะแห้งเร็ว เวลาเราทาเล็บเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทาเล็บได้ไม่เรียบ เราต้องปิดพัดลมก่อน เราใช้ด้านที่เราตัด ตัดให้มันไม่แหลมมากนะคะ เอาไปจุ่มสีแล้วก็มาแตะที่เล็บ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้อีกด้านนึงที่ยังแหลมอยู่อะค่ะ ลากจากจุดที่เราจุดเอาไว้ เข้ามาตรงกลาง
มีรูปเต่าทองเหรอคะ
อันนี้รูปดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้
ถ้าเกิดว่าเล็บยาวก็ทำสองดอก
จะได้ อุ้ยอุ้ยโทษเนาะ เออมันจะ
ค่ะ ก็จุดๆแล้วก็ใช้ด้านที่แหลมลากเข้ามาตรงกลาง
อืมตกลงพี่ปลาลายดอกไม้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ลายบัวแล้วใช่ป่ะ
ค่ะ ก็จะได้เป็น อย่างนี้
เออ
ค่ะ แล้วก็ทำครบทุกเล็บแล้วก็ รอให้มันแห้งก่อนแล้วก็เคลือบ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นลายเอาเป็นลายลายสกอตแล้วกันนะคะ เป็นลายที่ง่ายๆทำได้ เราก็ใช้ด้าน ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่ให้ให้มันเส้นใหญ่นะคะ เราก็ใช้ด้านที่เราตัด ตัด ตัดไม้จิ้มฟันนะคะ จุ่มสีแล้วก็ ลาก ถ้าเกิดว่าต้องการให้เส้นเล็กนะคะ ก็จะเบา แรงที่เรากดลงไปบนเล็บอะค่ะ ก็จะเบาๆมันก็จะ เป็นเส้นไม่ใหญ่มาก
ตี้เวียนหัวเลย ทำไมตี้ไม่ใส่ นี่ลายอะไรนะ
ลายสก๊อต
ลายสก๊อต อ๋อ เก๋ไก๋
แต่ว่าแล้วแต่นะคะว่าชอบสีอะไร
น้องคะเดี๋ยวน้องสอนวิธีอืม
ได้
ติดเล็บปลอมด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เออน่ารักดีน้องตาเหมือนนั้นเลย
อันนี้เราเราทำได้เองไม่ยาก
เหมือนโดนัทเอามากิน
หรือว่าถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ชอบชอบติดเป็นพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้กาว กาวที่ใช้สำหรับติดเล็บปลอมอะค่ะติดลงไปได้เลย แล้วก็ รอให้แห้งแล้วก็เคลือบนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอยากจะเพิ่ม อยากจะเพิ่มมันจะมี พวกที่เป็นแบบว่าเป็นเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดลงไปได้เลยหรือไม่ถ้าเกิดว่า ทาสีแล้วก็สียังไม่แห้งแล้วก็ติดเพชรพวกนี้ก็จะติดได้เหมือนกันแล้วก็รอให้แห้งแล้วก็ค่อยเคลือบลงไปอีกที เนี่ยค่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้เห็นไหม ตรงนี้ก็ได้นั่งกับเขาเลยเขาอยากดูลายเล็บ นั่งนี่ก็ได้ลูกอุปกรณ์
ดูลายมือก่อนไหม
ไม่มีใครนั่งค่ะนั่งกับอาจารย์ได้เลยลูกเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้จ้ะ
แล้วก็สำหรับในเรื่องของการติดเล็บปลอมนะคะโดยทั่วๆไปที่ที่ติดกันเนี่ยก็จะมีเล็บสองแบบก็คือแบบที่มีอยู่ในกล่องอุปกรณ์ของของทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าติดแบบนี้เนี่ยก็คือมันจะในห่อแล้วเนี่ยมันจะมีเกินเกินสิบนิ้วเพราะว่าเล็บของแต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เท่ากันนะคะก็ต้องต้องเอา เอามาทาบกับเล็บของเราอะค่ะ แล้วก็ดูว่ามันพอดีกันไหม แล้วก็ตัดส่วนที่มันเกินออก แล้วก็ใช้ตะไบตะไบตรงขอบที่มันแหลมๆอะค่ะออก แล้วก็ใช้กาวกาวติดเล็บค่ะ ที่เป็นขวดสีขาวๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ติดไปแล้วก็สามารถเพ้นเล็บลงไปบน ข้างบนได้ค่ะ ค่ะ มีใครมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรไหมคะ ค่ะ แบบ สาธิตแบบที่อ๋อได้ค่ะ วิธีการติดเล็บนะคะ
ที่ไม่เป็นอย่างนี้จริง
ค่ะการติดเล็บปลอมนะคะก็ในในแต่ละห่อเนี่ยมันก็จะมีประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเล็บปลอมค่ะก็เอามาวัดสมมติว่าเล็บเล็บของบางคนเนี่ยเล็กหน่อยก็จะลำบากเพราะต้องตัดทุกนิ้วเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเล็บ ค่ะ
อ๋อถ้าตั้งแต่เบอร์เล็กก่อน
ค่ะเหมือนถ้าเป็นนิ้วก้อยก็หาเบอร์ที่เล็กที่สุดนะคะเพราะว่า แล้วก็เรื่องของความสั้นความยาวเนี่ยเราก็ จะให้ยาวมากถ้าเกิดว่ายาวมากก็ไม่ต้องตัดส่วนข้างบนออกแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้มันยาวมากเพราะว่าตะไบมันจะไม่ถนัดก็ตัดออกสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดก่อนติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัดก่อนถ้าอย่างนี้ก็พอดี
ทำไมวิทยากรมือสั่นคะ
เต้น
ทำไมตื่นเต้นหน้ามือสั่น
ไม่ยาว
เราต้องทำยังไงคะ ก็คือตัดแบบเล็บปกติเลยใช่ไหม อ่า
ได้ทั้งสองทาง
อ๋อแล้วแต่เราแล้วแต่เรา
แต่เราเรารู้สึกว่ารู้สึกว่าทางนี้มันพอดี
น้องผู้ชายลองได้เลยเห็นไหมคะแต่โต๊ะอื่นมันมีเล็บปลอมมันมีโต๊ะอื่นด้วยไหมน้องน้ำ เอาแจกถ้วยน้ำจิ้ม ถ้วยน้ำจิ้ม เขินหรือเปล่า อ๋อว่าทำไมเหงื่อแตกนะ อันนี้สั่นอันนี้เหงื่อแตก ต่อไปค่ะตัดไปค่ะ
นี่ก็สองคนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ใช่ ขนาดเปลี่ยนยังไม่สามารถเลยพี่อ้อยตอนนี้ จากปกติแบบเขย่า
แบบหญิงนี่ทาง่ายมากอาจารย์ลองดูไหมแบบอาจารย์หญิงนี่ทาง่ายมาก
ทาไม่ไม่ไม่มีสีเลยอะ
เพราะว่าทายังไงก็มันเพราะทายังไงมันก็เห็น
เถอะนะให้เข้ากับเทศกาลที่เราจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหยอกใจให้
นี่แหละถูกต้องแบบนี้ต้องแบบนี้พยายาม
จะเอาป้ายหน้า
ไหม